บนโซเชียลมีการแชร์ เจ็ด เมนูอันตรายที่เจ้ากระต่ายห้ามกิน ตั้งแต่ขนมปังไปจนถึงผักบุ้ง หืม ชัวร์เหรอ เรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับ แต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท สอบถามกับสัตวแพทย์ที่คลินิกสัตว์เลี้ยงพิเศษ โรงพยาบาลสัตว์เล็ก คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ เจ็ด เมนูอันตรายที่เจ้ากระต่ายห้ามกินแบบที่เขาแชร์กันนี้จริงไหมครับ
ในทั้งเจ็ดอันที่เขาแชร์มาเนี่ยจะมีบางอันที่ผมคิดว่าเราสามารถใช้คำว่าเมนูอันตรายหรือห้ามกินได้แล้วก็บางอย่างอาจจะกินแล้วมีผลเสียบ้างหรือบางอย่างอาจจะกินแล้วแทบไม่มีผลเสียเลยจะใช้คำว่าเมนูอันตรายทั้งหมดคงไม่น่าจะเหมาะสม
เมนูอันตรายเมนูแรก คุกกี้
เป็นสิ่งที่ไม่ควรกินถูกต้องนะฮะคุกกี้น่าจะเป็นปัญหาที่เกิดจากการที่คุกกี้มีไขมันแป้งหรือน้ำตาลมากซึ่งตรงเนี้ยกระต่ายเป็นสัตว์ที่ย่อยไขมันแป้งหรือน้ำตาลได้ไม่ค่อยจะดีซึ่งตรงเนี้ยอาจจะทำให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารได้
สอง ขนมปัง
ขนมปังก็จะคล้ายๆกับคุกกี้นะฮะคือขนมปังมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลเยอะซึ่งมีผลเกี่ยวกับการย่อยอาหารของกระต่าย
เมนูที่สาม ผักกาดขาวก็เป็นอันตรายต่อกระต่ายแล้วครับ
ตัวผักเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีสารที่เป็นพิษกับตัวสัตว์แต่ว่าผักเนี่ยเป็นอาหารที่มีน้ำค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีไฟเบอร์ถ้าเทียบกับหญ้าค่อนข้างจะต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากินมากเกินไปอาจจะทำให้สัตว์มีลักษณะที่ว่ากินอาหารที่ควรจะกินคือหญ้าน้อยลงซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องช่องปากที่เกี่ยวกับฟันได้แล้วก็ตัวอาหารที่มีน้ำเยอะอาจจะทำให้สัตว์มีอาการถ่ายเปียกถ้าเทียบกับสัตว์ที่กินหญ้าเยอะตามปกติ
เมนูที่สี่ แตงกวา
แตงกวาเป็นผักที่มีน้ำเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยสัตว์ก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการถ่ายเปียกหรือทำให้สัตว์กินอาหารที่ควรจะกินคือหญ้าได้ในสัดส่วนที่น้อยลง
ห้า อะโวคาโด
อะโวคาโดตรงเนี้ยอาจจะใช้คำว่าห้ามกินได้เนื่องจากว่าในอะโวคาโดมีสารซึ่งในข้อมูลคืออาจจะเป็นพิษกับสัตว์บางชนิดได้ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราหลีกเลี่ยงได้ไม่มีความจำเป็นต้องไปให้
เมนูที่หก หัวหอมหรือต้นหอม
ตรงหัวหอมกับต้นหอมใช้คำว่าห้ามได้เนื่องจากว่ามันมีสารพิษที่เป็นสารเคมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งอาจจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับระบบเลือดได้ในสัตว์คือทำให้เม็ดเลือดแตกได้
และเมนูอันตรายเมนูที่เจ็ด ผักบุ้ง
สำหรับผักบุ้งเนี่ยเราอาจจะต้องดูเป็นกรณีว่าเป็นผักบุ้งอะไรถ้าเป็นผักบุ้งที่เป็นผักบุ้งจีนตรงเนี้ยผมไม่ได้คิดว่าเราจะใช้คำว่าห้ามแต่ว่าอาจจะมีเหตุผลในการจำกัดปริมาณที่ให้เหมือนกับผักอื่นๆแต่ในกรณีที่เป็นผักบุ้งไทยซึ่งอาจจะเป็นผักที่มียางซึ่งตรงเนี้ยในกรณีของผักหรือพืชที่มียางก็ไม่ใช่เป็นอาหารที่ควรจะให้สัตว์กินอยู่แล้วตรงเนี้ยเราอาจจะใช้คำว่าห้ามได้
ยังมีอาหารอื่นๆที่กระต่ายห้ามกินอีกไหมครับ
จะเรียกว่าเป็นอาหารคนทั่วๆไป เช่นข้าวหรือว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูง หรืออาหารที่มีข้อมูลว่าเป็นพิษกับสัตว์ เช่นช็อกโกแลตก็ไม่ควรจะให้กิน
แล้วอาหารที่กระต่ายควรกินมีอะไรบ้างครับ
สำหรับอาหารที่ควรจะให้กระต่ายกินปกติเนี่ยควรจะให้กระต่ายกินหญ้าเต็มที่คือให้ปริมาณที่มีเพียงพอกินตลอดทั้งวัน ส่วนอาหารที่อาจจะให้เป็นอาหารเสริมก็คือเป็นอาหารสำเร็จรูปแต่ปริมาณที่ให้เนี่ยควรจะจำกัดสำหรับน้ำหนักตัวประมาณหนึ่งกิโลเนี่ยเราอาจจะให้สักประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัม ในกรณีของผักเราแนะนำเป็นผักสดปริมาณอาจจะสักหนึ่งในสี่ถ้วยกาแฟถึงประมาณครึ่งถ้วยเล็กๆได้ตรงนี้ให้เป็นอาหารเสริมแต่อาหารหลักจริงๆเนี่ยที่ควรจะมีติดกรงไว้ตลอดเวลาคือเป็นหญ้า
แต่สรุปแล้ว เจ็ด เมนูอันตรายที่เจ้ากระต่ายห้ามกินที่เขาแชร์กันนี้เป็นยังไงครับ
ผมว่าแชร์ได้แต่เราควรจะแชร์ด้วยความเข้าใจอาหารบางอย่างควรจะห้ามจริงๆเช่นหัวหอมอะโวคาโดคุกกี้ขนมปังแต่ในเรื่องของผักเราสามารถให้ได้ด้วยความเข้าใจในปริมาณที่เหมาะสม
การให้อาหารที่เหมาะสมจะส่งผลดีต่อสุขภาพสัตว์เลี้ยงของเรามากที่สุดนะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับ
ชัวร์ก่อนแชร์ระวังนะครับ การแชร์ข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอาจส่งผลกระทบต่อคนจำนวนมาก
สนับสนุนโดย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม